ฉะนั้นโครงการแก้มลิงทั้งนี้สำคัญเพราะมีที่กว้าง มี ที่ตรงนี้มีหมู่บ้าน เล็กน้อยมีหมู่บ้านเล็กน้อยตรงนี้ แล้วก็ชายทะเลนี่มีหมู่บ้าน ไม่มากนัก สามารถที่จะ จัดสรรที่ที่ตรงนี้ไม่ใช่ว่าจะทำหมู่บ้านจัดสรรแบบ เอากำไร แต่เป็นหมู่บ้านจัดสรรสำหรับประชาชนที่อยู่แถวนี้ และต่อไปก็อาจจะมีที่สำหรับโยกย้ายคนที่จะต้องโยกย้ายมาเพราะว่าทำ คลอง ให้สามารถที่จะ ขยายคลอง ให้น้ำมันผ่านไปดี ทางด้านนี้ก็น่าจะทำได้เหมือนกัน แต่ยังไม่ได้ศึกษาก็น่าจะทำได้มีมีที่คล้ายๆอย่างนี้ อันนี้ก็เป็นโครงการแก้มลิงคืออย่างนี้ ก็อย่างที่บอกว่าแก้มลิงก็มาจาก มาจาก ลพบุรี เพราะว่าฝูงลิง แต่ว่าการที่ทำอันนี้ต้องทำตาม มติที่มี เขียนว่าข้างใต้ตรงนี้ เหมือนที่เคยบอกเมื่อเมื่อ ประมาณสามปี ว่า เป็นภาษาฝรั่งนะขอโทษ ก็ต้องเขียนภาษาฝรั่งเป็นภาษาไทย ท่าน องคมนตรีได้ บอกว่าเขียนเป็นภาษาบาลียังยังจำไม่ได้ว่าท่านว่าอะไร นะแต่ว่า ภาษาไทยพูดยากแต่ภาษาอังกฤษก็คือ our loss คือสิ่งที่เราเสีย is คือเป็น our gain เป็นกำไรของเรา นะจำไม่ได้แล้ว ใช่แต่ว่าภาษาไทย ภาษาไทย
อ๋อเดี๋ยวดู
ภาษาบาลี
สาวดี
แต่ our loss is our gain ก็ท่านทั้งหลาย
ข้าพุทธเจ้าก็จำไม่ได้เหมือนกัน
นะ
จำไม่ได้เหมือนกัน
เพื่อที่จำไม่ได้ แต่ว่า our loss our loss loss เสียเสียนะความเสียหายของเรา กลายเป็น กำไรของเรา ต้องทำตาม มตินี้ คติพจน์นะ คติพจน์ ของเอ่อของ สำนักงานฝล ก็สามารถที่จะ ที่จะทำอันนี้ได้แต่ถ้า ถือว่า our loss is our loss คือ ไม่ยอมไม่ยอม ไม่ยอมเสียเงิน ก็ทำไอ้นี่ไม่ได้ ต้องยอมเสียเงินแต่ในที่สุดก็กลายเป็น กำไรของเรา เพราะว่าที่นี่คนพวกนี้เขาจะร่วมมือ จะทำโครงการนี้ได้ราคาถูก และพวกประชาชนที่อยู่ที่นี่ก็จะได้กำไรเหมือนกัน ทางราชการก็ได้กำไร ฉะนั้น ที่อยากที่จะให้ให้เข้าใจ ว่าทำไม เรียกว่าแก้มลิงเพราะว่าน้ำที่ลงมานี่ มันลงไม่ได้ ก็ต้องเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวแล้วเก็บเอาไว้ เก็บเอาไว้ใน